สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ จะซื้ออะไรคะ
ฮัลโหล วิดดุกไหมจ๊ะ
<laughs> อันนี้เมียฝรั่งเมียฝรั่งซื้อตลาดน้อยพี่น้องเอ้ย
No no
ดูนะ
มีแต่ฟิตทู
คืออะไรฟิทู
นี่เขียนมาเอามาพร้อมด้วย
ฟิทูคืออะไร
ปลาทู
ปลาทู ทูฟิต
ฟิตทูใจลาบเอ่อเอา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 
ปลาทะเล
สาหร่ายได้ไหม
สลัดได้ไหมเออว่าไม่ใช่แหละ
สาหร่ายได้ไหม
แบบว่ากงลีมาแขนน่ะเอา ต่างด้าวแล้วเนี่ย
โอ้ยอยากอยากได้ฟิตดุกใส่ลาบเทา
แล้วฝรั่งก็กินลาบเท้าเป็น
มาดามมาพี่ดุก
มาดาม
ไม่มีมีแต่ปลาทะเลนะครับ
อ่า I'm sorry I'm
มาดาม ซื้อขนมไข่กันไข่หำให้กินหน่อยนั่น
นี่เหรอเอาละเอเล่นี่ใช่ไหม
อายะ อายะ
พวกถ้าไข่ใหญ่ขนาดอันนั้นจะใหญ่ขนาดไหน
ไข่อะไรเนี่ยเอาละเอเล่นี่
ขนมไข่หงส์
เบิ่งค่ะ
อ๋อขนมไข่หำเหรอ
อ่าใช่แล้ว
ใช่แล้วอยู่
เมียฝรั่งกันโอ้ยบางนะ
มีตลาดทำยังมีทุกอย่างนะครับ
อืม
เทียบ
มีทุกสิ่งทุกอย่าง
อ่าอ่าจะห่อ
มีทุกอย่าง
แต่ทำไมไม่มีฟีดดุก
สามถุงห้าสิบ
สามถุงห้าสิบ
ถุงละยี่สิบบาทสามถุงห้าสิบ
อ้าวไอเด้อ
เอาสามห่อก็ได้
โอเคจัดไปให้เลย
มื้อนี้เธอคือจะ
เอาใส่ถุงให้
แต่งตัวจัดเต็มเถอะคะหญิงสิไปไสคะ
วันนี้สวยจังเลยนะ
โอ้ยวันนี้เหรอ ไม่ได้ไปไปไหนค่ะชุดอยู่บ้านเฉย
ขนาดอยู่บ้านนี่ขั้นไปลุกกานี่เฮี้ยงมาจากว่าให้งามกูนี่นะเจ้า
ๆชุดอยู่บ้านเฉยๆอันนี้น่ะ
บ่เป็นธรรมดาเด้อ
ใส่รองเท้าบูทนั่นกันหนาววะหญิง เอาบ่หนาวติคะ
โอ๊ยอากาศกำลังดีเลยค่ะ
เอาไปกินเนาะเนาะ
เหรอ
ไม่หนาวค่ะอากาศกำลังดีเลย
ไอ้นะ องอ่างตั้งใจน้ำสูตรของนาง
เอามา
สวยจัง
มามาให้ยืมหน่อย
ไม่ให้ยืม
ไอ้มีแต่แบงค์พัน
อ่ะเมียเมียฝรั่งไม่มีเงินน้อย
อันนี้ไม่ตลกนะเนี่ย
มีเงินน้อย มีแต่แบงค์พัน
พี่จอนพี่จอนพูดแน่
ไม่มีเงินน้อยมีแต่แบงค์พัน
เมื่อนี้นางคือรวยนะคะใส่คำเป็นยุ้มยุ้มพี่น้องเอ๋ย
อ๋ออยู่บ้านเฉยๆนี่น่ะนี่ยังไม่ได้ใส่เครื่องเพชรนะอันนี้ยำยอ
ยอบยอบ คำหยุมนี่ซื้อร้านไหนตลาดไหนคะ ซื้อตลาดไหน
ครับขอบคุณครับผม
ตลาดปักซ่อง
อย่าบอกนะอ๋อใครอยู่บ่แม่นสามัคคีไซ
ตลาดปักซ่อง
เครื่องเพชรใส่นางนะกระปุกปนนั่งได้นั่งได้มงเลยนะพี่น้องเอ๋ยพุ่น
อันนี้อันนี้ตำแหน่งตั้งแต่ยังไม่ได้ผัว
อ่ะ <laughs> นึกว่าตำแหน่งงานที่ว่าได้ผัวหลายบ่แม่นติบ่แม่น
อันนี้ยัง มามามาบะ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 
<laughs> ตำแหน่งได้ตำแหน่งหยังคะตอนตะกี้แต่จะเข้าเป็นสาวเนี่ย มิสหยังคะ
ซาเล้ง ตำแหน่งขวัญใจซาเล้ง
<laughs> อีหยังมันคืออีหยังประกวดมิสอีหยังล่ะ
โอ้ยมิดซาเล้งนั่นเลยมิด
อ๋ออยู่ว่ามิสทิฟฟานี่อีหยังก็ว่าไปบ่แม่น
บ่
<laughs> ไปซื้อเอาแต่ตลาดเองเพราะว่า อ่ะตกลงสิไปไสคะแต่งตัวสวยมานี่นะ
ว่าจะลงไปย่างเลาะทุ่งเลาะท่าบ่ได้มาโดนแหละก็เลยอยากไปเบิงทุ่งเบิงท่า
เอาเมียฝรั่งบ่ออกไปทำสำเนียงไปทางใดอีกแล้วบัดนี้ <laughs>
สำเนียงมันจะมาบ้านเก่าอีกแล้ว
สำเนียงมันจะกลับบ้านเก่าแล้วอีนะ
ไปไปไปจะไปหรือบ่ไป
อ้าวว่าเป็นจักจะคืออีหยังบัดนี้ จะไปก็ไป มันจะคืออบังนี่แหละบัดนี้ไปก็ไปเลยไป
อ๋อจะไปก็ไป ไอจะไปก้นกบ
<laughs> ไปหาอุปกรณ์
โอ้ยอุปกรณ์ไอก็มีแล้ว
<laughs> นะอุปกรณ์ของของยูนาน
อยู่นี่เด้
<laughs> มันคือย่างนี่
ง่าย เตรียมอยู่ก็เอาตัวนี้แหละมันจะได้ตัวใหญ่ๆ
<laughs> มันจังได้กบตัวใหญ่
มันจะได้กบตัวใหญ่ๆ
<laughs> มันสิ
จะไปมันบ่
<laughs> จะไปทางไหนล่ะ
อ้าวท่งอยู่ทางได้โอ้ยบ่ได้มาโดนแล้วจำบ่ได้
ทางเพ โอ้ยอิตาลอนไทยทงอยู่ทางเพเออ
ไปทางได้
พี่น้องติดตามไปเบิ่งน้ำกันนะเจ้าวะ
โอ้ยอีนี่ลืมกระเป๋า
<laughs> มาหอดใจจักเตือแล้ว
ลืมกระเป๋า
ไปเอา
Hello, how are you? Yes, yes. I know, no, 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 no. อาจจะ ไอ้งัวมันตื้น อาจจะไปขุดกบ โอเค มิเบอร์บูซุป
โตคือหยังคะผัวโทรมา
Yes
เอ้ย ไป
ตัวตัวหากูคิดถึง
อะไรกะ กะว่าสิหมานบ่เมียฝรั่งมื้อนี้นะคะ
หมานกะหมานไม่ได้ไปหาพระองค์แล้วต้องหมาน โอ้ยบ่ได้มา
ณภายใน
บ่ได้มาเดินแล้วจำบ่ค่อยได้แล้ว
ที่นี่คือที่ไหน ที่นี่
ที่นี่คือที่ไหนเนี่ย
อาข้ามหัวข้ามข้าม
โอ้ย โอ้
แม่ฝรั่งมาเฮ็ดหุ่ง อาข้าม ไอ้สิตายพี่น้องนางสิตายย้อนหยังตายย้อนเสียมนางนี่แหละค่ะ โอ้ย สิได้กบหรือมันสิได้อีหยังคะ
อากาศ เย็นพอดีเลย
อ่ะทำไมอยู่ที่เยอะฟ้าทาลมแท้
ไอ้โดนแดดไอ้ร้อนๆแล้ว
เยี่ยมรอดแล้วบ่
ร้อนแล้ว
พี่พี่พี่มาพักเถียงซะก่อน
อ้าว
ยังประทันไป
แล้วเราจะไปโกนกบ
เอายังมาคุย คุยกันซะก่อน สิเห็นหุ่งบ่ดี อุกอ่างเด้พี่น้องเอ้ย
โอ้ นั่นเขาเรียกอะไร
เอาชักว่าเอา
อ๋อแย่
ทำไมเคยเห็นเรา
ไอ้ no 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 อยู่เมืองนอกบ่มี
ไปอยู่เมืองนอกจักปีละคะนี่นะ
สี่สี่ปีแล้ว
ซีซีซีบี ป้าจะไปอยู่โดนโดนแล้วไปอยู่โดนแล้ว
โดนแล้วโดนแล้วไม่ได้มาโดนแล้วเมืองลาวนี่ไม่ได้มาโดนแล้ว
โอ้ยเอาขึ้นไปนอนพักไปสักก่อน
โอ้ ขึ้นดีได้บ่ ไม่ได้พึ่งเงินกดกบจะเธออะไรเนาะ
กะกะกะว่าสิมานอยู่บอกคะ
มา
ฮะ ถ้ามาในชุดนี้เธอคิดว่าเธอสิมานติ
มา มาอยู่แล้ว
โอ้ฉันย่านกบย่านเด้ อย่าว่าได้สิรับขึ้นมาเพราะว่ารับบ่ได้กบปะโตอ่าเมียฝรั่งกินอันนี้เป็นมาไห
นั่นนั่นนั่นคืออะไร
เอามันเทียนไม่ใช่ให้นางเทียนนะ มันเทียนเอาอย่าเอาไปนั่งนะบอย
มันเทียนเลย อันนี้กินไม่เป็น
เอากินยังไงกินมันไปก็เอาเข้าปาก
กินแต่เม็ดแต่มันฝรั่ง
คิดด้วย
มันเทียนกินไม่เป็น
<laughs> โอ๊ย เมื่อยเด้อพี่น้องเอ้ย
เขากินจังได้
เมื่อยน้ำนังม้าดำนี่เด้ พี่น้องว่ามันสิได้จักตู่ค่ะจังสี่นะคะ
โอ้ยอันนี้ทำไมมันเป็นกระปุกกระปุ้ม
เอา
มันกินได้ลูก
มันฟังโมก
โอ้ โอ้ย
เอาเรากินดู
อ๋อ
คุณจะไม่คันคอแล้วไม่ปอกเปียกนั้น
อ๋อ จะกินบ่เป็น
<laughs> โอ้ยพี่น้องเอ้ยคือมาแดดแท้ปะเนี่ย เมียฝรั่งสิบ่เขียวแดดบ่คะสิไปหากบนี่นะ
ร้อน ทำไมมันร้อนจังเลยอ่ะ
อ้าวอากาศ
โอ้ย
ร้อนเหรอคะ
อากาศทำไมมันร้อนเออร้อนมากเลย
เคยสัมผัสแต่อากาศหนาวเนาะ
ร้อนอ่ะ ร้อนมาก
<laughs> โอ้ย เมื่อยดิ เมื่อยน้ำฝรั่งเลยดิ แล้วสิกินเป็นบ่คะกบนี่คะ
ฉันอยากดูตัวมันเฉยๆไม่ได้เห็นโดนแล้ว
เหรอ
เออ
อยากไปดูตัวมันเฉยๆ
ใช่
บ่ได้อยาก
ไม่ได้อยากกิน
อ๋อแล้วคิดว่าสิหาได้บ่คะหาเป็นบ่คะ
หาเป็น เคยหาอยู่แต่
มันอยู่ที่ไหนมันอยู่แถวไหน
อยู่ในหู
อ้าวฮู้จักฮู้อีกแม่ก็ได้
อยู่ในหูอีปู
ฮู้อีผู้ก็ฮู้จักอ่ะ <laughs> แล้วแล้วเราจะไปทางไหนไปทางโน้นไหม
ฉันจำได้อยู่ ไปทางพูดเร็ว
เอาทางที่ทำมันได้แม่ยายศรีไปหาเอาเบิดแล้วบ่จัก
อยากเบ้าเลย
บ่แม่นแม่ยายศรีหาเอาเบิดแล้วบ่จัก
จังหวะ แม่ยายซีนี่คือไพ่
แม่ยายศรีก็เป็นเสี่ยวแม่ยายสอน
โอ
เออ้คู่กัดเก่า
อ๋อโอ้เย่เย่
มันบ่ค่อยถือกันแม่ยายสอนเนี่ยเราเป็นคนขี้ถี่แม่ยายศรีนี่เป็นคนขี้ลักค่ะ
โอ้ยแม่ยายซีนิสัยบดี
เออ ดีอยู่ของคอจุดคอแล้วกันแม่ยายสอนก็บ่ให้แล้วก็เลยลักเอา
ไอ้นั่นนั่นดีเขาบรักกัน แสดงว่าแม่ยายซีนิสัยบ่ดี
เอา ขอดีๆบ่ให้กูก็ลักแล้ววะแล้ววะเออขุดเอาจนจากใต้แล้ววะเดี๋ยวเราจะไปหากันทางพุ่นนะคะวันนี้พี่น้องเอ๋ยจะพาเมียฝรั่งไปหาขุดกบค่ะไม่รู้ว่าจับหมานหรือบ่นะคะแต่ว่าเบิ่ง
ไปกันหรือยัง
เบิ่งทรงแล้วนางคือสิแบบว่าเป็นตาสิหมานนะคะ <laughs> สภาพการแต่งตัวใส่เกิบบูทเพียงหัวเข่าค่ะ
โอ้ย อยู่เป็นอยู่อยู่เมืองนอกเขาใส่กันแบบนี้
เอากันอะไรกันหิมะเหรอ
กันหิมะตกสายตี
อ่าแต่ว่ามาอยู่เมืองลาวนี่กันขี้ม้า
กันตกเฟือง
กันตบเฟืองบทสนั่นค่ะเธอกสิลายกำกายเดี๋ยวเราจะมาลุ้นน้ำกันนะพี่น้องคะว่ามื้อนี้เมียฝรั่งน่ะสิได้บ่คะแต่งตัวจัดเต็มปานนี้ไอ้คำยุ้มนางกาเป็นผู้เป็นพวงอยู่ค่ะโพดโพกบเห็นสิบ่แลนมาใส่นางแซวสะบ่คะเอาเป็นว่าติดตามตอนต่อไปนะคะเมียฝรั่งสิไปหากบมื้อนี้มาใส่แว่นตาดำในสุดสีดำรองเท้าเกิบบูทสีดำนะคะดำทั้งตัวเพราะว่านางคือมาดามนะคะพี่น้องแล้วก็ติดตามนะคะพี่น้องเอ๋ยในคลิปเจ๊เจี๊ยบเทยเท่าต่อค่ะสำหรับคลิปเจสีเก็บภาพบรรยากาศไปสำนีก็นะคะมือนี้กับไฟดับค่ะสัญญาณอินเทอร์เน็ตกับฮัตมาค่ะเฮ็ดหยังกะบ่ได้ค่ะ
ด้ามมือทุกด้าม เฮ็ดหยังก็บ่ได้จ้า เลยบ้าค่ะ
ก็เลยสิไปหาขุดกบนี่แหละค่ะ <laughs> ขอบคุณจ้าพี่น้องไปแล้วจ้า
สวัสดีค่ะ